ยอดอัจฉริยะมหาลัยต่างเผ่าพันธุ์มีพลังในตำนานระดับ Triple S ตอนที่เก้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
เข้าไปกันเถอะ ฉันจะพานายไปรายงานตัว ฮะ ฉันก็บอกไปแล้วไง ว่าฉันไม่อยากรู้จักนาย ลูกถีบเมื่อกี้เป็นเพียงแค่การตักเตือนนะ ถ้ายังเข้ามาทำให้ฉันรำคาญอีก ฉันจะไม่เกรงใจแล้ว เป็นไงล่ะ เล็กพริกขี้หนูไหมล่ะ ฮะ เจอของดีทุกซีซั่น เปิดเทอมทีไร ไอ้เจ้าเจียงเหิงก็จีบรุ่นน้องคนใหม่ทุกครั้ง จีบตอนไหนก็เจอต่อทุกที ฮะ สวรรค์ทำให้เขาไม่เคยเจอรักแท้เลย สายตาของเธอ เหมือนกับพวกปีศาจ เธอมีสายเลือดของเผ่าปีศาจงั้นเหรอ ที่นี่นะมีอาจารย์กับนักศึกษาจำนวนไม่น้อย ที่พวกเขามีสายเลือดของเผ่าพันธุ์พิเศษ คราวหลังถ้าเจอพวกเขา อย่าทำสีหน้าเหมือนเห็นสัตว์ประหลาดเชียวล่ะ ต่อให้จะเป็นพวกต่างเผ่าพันธุ์กัน ถ้ายืนอยู่ฝั่งเดียวกับพวกมนุษย์ ผมก็ไม่มีทางเห็นพวกเขาเป็นศัตรูหรอกครับ ผมไม่จงเกลียดจงชังเผ่าปีศาจทั้งหมด แค่เพราะว่าพ่อตายหรอกครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว นี่เป็นบัตรนักศึกษาของเธอนะ ในบัตรนี่มีลำดับกับคะแนน ฉันจะอธิบายระบบต่างๆของมหาลัยให้ฟัง ประเภทแรกก็คือการจัดอันดับ การจัดอันดับนี้จะมีขึ้นในทุกชั้นปี ยิ่งพลังสูงเท่าไหร่ ตัวเลขก็จะยิ่งเป็นอันดับต้นๆ อย่างที่ลำดับเด็กใหม่ที่จัดตามคะแนนการสอบรวมไงล่ะ นายเป็นอันดับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แปลว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเด็กใหม่ทั้งหมดแล้ว แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ลำดับชั่วคราวเองนะ อีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้ จะมีการจัดประลองและก็จัดลำดับใหม่ทั้งหมด ตามผลการประลองในครั้งนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายจะโดนเพ่งเล็งจากทุกสารทิศ ทุกคนจะจับจ้องที่จะแย่งตำแหน่งของนายไป ในเมื่อผมได้ที่หนึ่งมาแล้ว ก็ไม่มีทางปล่อยให้ใครแย่งไปง่ายๆหรอกครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบคะแนน นักศึกษาใหม่จะมีคะแนนพื้นฐานให้ตามอันดับ ใช้ซื้ออาหาร ใช้ซื้ออุปกรณ์ ใช้ซื้อน้ำยาตำราทักษะได้ ขอแค่มีคะแนนเพียงพอ นายก็สามารถซื้อทุกอย่างที่ต้องการได้ รวมไปถึงทักษะกับทรัพยากรระดับ เอส ด้วย นอกจากการจัดอันดับแล้ว ยังมีการเก็บคะแนนอีกสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการทำภารกิจ ใช้บัตรนักศึกษาลงทะเบียนเข้าใช้งานเก็บภารกิจ จากนั้นก็ค้นหาภารกิจที่คิดว่าไหว ถ้าภารกิจสำเร็จจะได้คะแนนมาตามความเหมาะสม อย่างที่สองก็คือติดลำดับอยู่ในอันดับฟ้าดิน เพื่อให้ได้คะแนนเป็นจำนวนที่แน่นอนประจำทุกๆเดือน นักศึกษาทั้งมหาลัยมีอยู่ ห้าพัน กว่าคน คนที่อยากจะเบียดขึ้นไปติดลำดับฟ้าดินนั้น มันก็มีเยอะพอๆราวกับขนวัวได้แหละ เพราะฉะนั้นนายจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เข้าใจแล้วครับ เราจะมีดันเจี้ยนอาณาเขตลับอยู่ทั้งหมดสามแห่ง แห่งแรก เมืองกอบลินใต้ดิน จำกัดไว้ที่ระดับ สิบเจ็ด ถึงระดับที่ ยี่สิบเอ็ด ดันเจี้ยนแห่งที่สอง ดันเจี้ยนป่าบิดเบี้ยว จะกำจัดไว้ที่ระดับที่ ยี่สิบสาม ถึงระดับที่ ยี่สิบหก ดันเจี้ยนแห่งที่สาม ดันเจี้ยนนรก จะมีจำกัดอยู่ที่ระดับที่ ยี่สิบแปด ถึงระดับที่ สามสิบเอ็ด การเข้าดันเจี้ยน นอกจากต้องมีระดับที่เหมาะสมตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว ยังจะต้องจ่ายคะแนนด้วย คนที่มีคะแนนหรือว่าระดับไม่ถึง ก็ไปฝึกที่ลานฝึกซ้อมก่อนได้ คู่ฝึกมีทั้งคนจริงและหุ่นยนต์สำหรับการต่อสู้ ผู้ที่แข็งแกร่งที่นี่จะมีสิทธิ์ขาดในการพูด และมีสิทธิ์ขาดที่จะได้รับการจัดสรรแบ่งทรัพยากรมากที่สุด นี่แหละคือวิธีการใช้ชีวิตในมหาลัยนี่ แบบนี้สิ ถูกใจใช่เลย สวัสดีครับอาจารย์ อ่าเหนื่อยหน่อยนะ คนคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ มีอาจารย์มาไกด์ให้แบบตัวต่อตัวเลยด้วย นั่นสิ ปกติเด็กใหม่ต้องจับกลุ่มกันสิบคน แล้วให้พวกรุ่นพี่เป็นคนมาช่วยแนะนำนี่นา หรือว่าเขาจะเป็นเด็กเส้นงั้นเหรอ เรื่องแค่นี้พวกนายก็ไม่รู้ได้ยังไงกัน นักศึกษาเข้าพิเศษอันดับหนึ่งน่ะ เขาจะมีอาจารย์รับผิดชอบดูแลโดยเฉพาะ มันก็เป็นแบบนี้ทุกปีนั่นแหละ เหตุผลประการแรกก็เพื่อให้เขาได้คุ้นเคยกับที่นี่โดยเร็วที่สุด เหตุผลที่สองก็เพื่อสร้างความประทับใจก่อนเลือกคณะยังไงเล่า เสื้อเขียวผมเหลือง หวังลี จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า คนคนนั้นก็คืออันดับหนึ่งของปีนี้นะสิ นี่นี่นี่นายก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว เล่าต่อสิ เขาเป็นใครมาจากไหนกัน เล่าต่อสิเพื่อน เขาได้อันดับหนึ่งของมณฑลซูหางในปีนี้ ชื่อว่าโจอี้ อาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบสาม หา นี่นี่ไอ้เพื่อน ข้อมูลของนายไม่ผิดใช่ไหม อัศวินศักดิ์สิทธิ์มันอาชีพสนับสนุนนะโว้ย นั่นนะสิ นายเคยบอกว่าเซินลินเฟิงน่ะ เขาได้อันดับที่สอง แต่เขาเป็นนักรบคลั่งระดับสิบสี่เลยไม่ใช่เหรอ แล้วเขาก็เป็นสาย support คนหนึ่งเท่านั้น เขาสามารถเอาชนะนักรบคลั่งได้ยังไงกัน แต่ว่านะ เขาหล่อจัง เขาน่าจะไปเป็นดาราดีกว่านะเนี่ย นี่นี่นี่พวกเธอพูดมาแบบนี้ไม่เชื่อกันหรือไง คิดว่าฉันพูดโกหกหรือไงกัน ฉันไม่เต้าข่าวมั่วๆให้เสียชื่อของฉันหรอกโว้ย ผู้ชายคนนั้น เขาได้ลำดับที่หนึ่งของปีนี้งั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ นน้อย ฉันว่าไอ้คนที่ได้อันดับศูนย์ศูนย์หนึ่งน่ะมันก็มีดีแค่ชื่อแล้ววะฟลุกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ หืม ฉันหลิวจิงอัศวินโทษทันอันดับศูนย์สามแปด ฉันคิดว่านายไม่มีความสามารถมากพอจะได้รับการประเมินให้เป็นอันดับศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดังนั้นฉันขอท้าดวลกับนาย น้องชายครับการท้าดวลมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะจะให้เสียเวลาของคนส่วนรวมทั้งหมดไม่ได้นะครับ ไอ้หัวแดงนี่ฉันทำงานเป็นไกด์เด็กใหม่เพื่อให้ได้แค่หนึ่งคะแนนแค่นี้ฉันก็ลำบากมากพอแล้วแล้วแกจะมาหาเรื่องทำอวดดีอวดสาวอะไรตอนนี้กันฟะเนี่ย ไม่ต้องห่วงไปหรอกรุ่นพี่ผมรู้ตัวว่าผมกำลังทำอะไร เอ้า รู้ก็หยุดสิว่าไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โคตรโง่ อันดับศูนย์ศูนย์หนึ่งนะมันเป็นการตัดสินใจรวมกันระหว่างผอ.กับอาจารย์ห้าคณะเลยนะโว้ยแกมีหน้าไปสงสัยเขาเพื่อ วอนซะแล้ว ว้าวว้าวว้าวมีอะไรน่าสนุกสนุกให้ดูด้วยล่ะ นี่นี่พวกนายคิดว่าหลิวจิงจะเหยียบหน้าอันดับหนึ่งได้หรือเปล่า อัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่อาชีพที่โหดอะไรมากมายเลยนะ ถ้าหากว่าอันดับศูนย์ศูนย์หนึ่งแพ้ฉันก็ไม่แปลกใจอะไรมากมายหรอก เรื่องอะไรฉันต้องตอบรับคำท้าของนายด้วย หนึ่งร้อยคะแนนถ้านายชนะนายสามารถเอาไปได้เลยแต่ถ้านายแพ้นายไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้น เพื่อชื่อเสียงที่ขาวสะอาดยังไงเราก็ต้องตอบรับคำท้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าไหนๆจะเชือดไก่ให้ลิงดูทั้งที มันก็ต้องเชือดให้แสบถึงซวงสักหน่อย ไอ้พวกลิงพวกนี้มันจะได้ลาบจำกันยาวๆเดิมพันสามร้อยคะแนน แล้วฉันจะยอมสู้ด้วย อ๋อ นะนายว่าไงนะ ฉันอันดับสี่สิบฉันมีแค่สี่ร้อยคะแนนเองนะ หรือจริงอันดับที่สามสิบแปดมันก็ไม่น่าจะต่างอะไรกับฉันมากนะ ใช่แล้วล่ะถ้าเกิดแพ้ขึ้นมานะจนเลยนะอย่าจกเลยนะนั่น ตัวเปิดไงตัวกีกี้อ่ะรู้จักปะเหมือนไอ้พวกไร้สมองในมังงะที่ชอบมาเรียกเสียงด่าไงพูดมากพูดมากแล้วก็โดนเตะ ตอนนี้นะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงน่าสงสารจังเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเธอเธอกำลังมองอยู่นน้อย โถ่เว้ย ว่าไงล่ะถ้าหากว่านายไม่กล้างั้นฉันไปแล้วนะ ได้ได้สามร้อยก็สามร้อยไปที่เวทีประลองกันเลย โว้ นายนี่มันใจเด็ดกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นั่นเนี่ย แต่ว่าเวทีประลองน่ะไม่ต้องไปหรอก แค่สามกระบวนท่า ถ้าหากว่าฉันทำให้นายคุกเข่าไม่ได้ ถือว่าฉันแพ้